หลังจากถ้าได้เฮ็ดเตียมแล้วเนาะถึงขั้นก้อนตกแต่งหรือว่าเอ๊ะปลดปราเฮ็ดเป็นกลองเนาะเป็นกองบุญทั้งเบิดใส่ปาใส่กองทั้งเบิดอยู่ประมาณ26กลองเนาะเป็นกององว13กองอัฏฐา10กองกดในรวมเดียวก26กลองเนาะทั้งเบิด กวงนี้ก็นั่งเจ็บเป็นกองเป็นกลองบวชเนาะตัวครบเครื่องบริคันแปดเนาะกองบวช ครบเครื่องบริการไปทั้งเบิดสิบสามกองแล้วก็รบมองกองอัตราอีกเนาะสิบกองเป็นสักสามอัฐาเพิ่มมาเพิ่มอีกบ้องบวชอีกซองเป็นสักห้าสักหกกับกองเป็นกองวัดเนาะบ้องเจดดาศิเย์สุดงี้บุตรพ่อ ยนง้นขาดอยู่เนาะจะได้สั่งพอกเครื่องบริการอยู่เนาะสั่งออกมาจากเบี้ยงคนหากดมาแเบี้ยงเป็นเครื่องของอัฐะของ

เครื่องบริการแบบเครื่องบริการแบบนี่ยังแน่นอะ่ะเดี๋ยวมาปวดเบ้างมังนฝุ่ในใครจะไถ่ายเป็นกระจักระจอนบ่ดิ นยูน่งบเทียนนงเียนึงุดหนึ่งยังครบหมดห้ย่วนึงเทียแนบครบนะงมาดิถึงทุกถึงเตียเลยอันนี้บอวัดนะวัดนคนเออแค่คนหัวช้ามั สราคนเนี <Th> ่ยสามเตียงกองอาถเนี่ยเท่าไนี่เอนทิพย์เนี่ยือว่าครบเนาะได้เน้วทิกล่องเนาะที่ยหลือก็ย่งกล่องอัถะโอ้ยมันแขบงลย

ออกองบวชมีสิบหาเนาะกองอาาัาสิบกองหดหนึ่งร่วมเดียวเป็นสกหกกองสรองซิมีวยกว่าสรองผัดถัดซิมาให้เดือนที่สองของบันที่อ3สมเนะาะจะเดิมงานก็คือดวบร่วมเข่าเปลือกเนาะเห็ดบุญข่าเปลือกไปน้ำ คนเขาเปลือกจนหอดบันทีเศร้าหาเนาะเศร้าหานี่ก็จะได้มีวงดนตรีเศร้าหาเศกมีวงดนตรีมาครบงานสรองมัดขึ้นสอดแจงเนาะแต่บันทีสามสิบเมื่อนจะได้สมโผลเนาะสมโผลตอนเส้าของบันทีสามสิบเอ็ดก็จะได้ ขอดซิมเนาะแล้วก็มีบุงานบวชอุปสมบทแล้วกัตอนบาบก็สได้พยวัตทิษทาพิเศษเนาะนะขอจะเดินพอนจะได้อัปเดตให้บ้างใหม